ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่หกร้อยสาม ตบหน้าครั้งที่เจ็ด ตอนที่สิบ ฟ่านฉีถึงกับขบกรามแน่น ขณะที่มองไปยังผู้เป็นพ่อ และก้มหัวลงช้าๆโดยไม่พูดอะไร ความเงียบของเขาก็คือการยืนยันต่อคำถามของฟ่านจินนั่นเอง ราวกับสายฟ้าผ่าลงมาที่หัวใจของฟ่านจิน ร่างของเขาโอนเอ็นไปมา ฟ่านฉีก็รีบเข้าไปพยุงบิดาของเขา เสี่ยวซินของข้า ทำไมเจ้าทำเช่นนั้น ทำไม ฟ่านจินรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังแหลกสลาย เขามองไปยังหนิงซินด้วยดวงตาแดงก่ำ หนิงซินก็เบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัว นางไม่คิดว่าเรื่องทั้งหมดจะออกมาเป็นแบบนี้ นางไม่เคยคิดเลยว่ายี่เหยียนที่เชื่อฟังคำสั่งของนางมาตลอดจะหันมาแว้งกัดนางในเวลาวิกฤตเช่นนี้ และยังจะเปิดเผยแผนการอื่นของนางทั้งหมดอีกด้วย เรื่องมันมาถึงขั้นที่ว่าต่อให้อูเสวียละเว้นนาง ฟ่านจินก็คงไม่ให้นางอยู่ที่นี่อีกต่อไป ยิ่งกว่านั้นศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวทุกคนจะมองดูนางด้วยสายตารังเกียจอย่างถึงที่สุด มันจบแล้ว จบสิ้นหมดแล้ว ทุกอย่างที่นางทำมาตลอด มันจบสิ้นลงตรงนี้ โลกทั้งใบของนางแตกสลายกลายเป็นฝุ่นผง นางหันไปมองหนิงรุ่ยผู้เป็นพ่ออย่างระมัดระวัง และสิ่งที่นางเห็นในดวงตาของหนิงรุ่ยก็ทำให้นางสิ้นหวังมากขึ้น ท่านพ่อ ใช่แล้ว บิดาของนางตัดสินใจทอดทิ้งนางแล้ว ใช่สิ นางไม่มีทางออกอื่นอีกแล้ว ในตอนที่ยี่เหยียนเปิดเผยทุกอย่างออกมา มันก็ทำลายโอกาสทั้งหมดที่นางจะรอดชีวิตออกไปได้ เมื่อก้าวแรกผิด ก้าวต่อๆมาก็ผิดพลาดทั้งหมด หนิงซินได้แต่คิดว่า ถ้านางไม่ได้ใช้อูเสือเป็นเครื่องมือทำลายชื่อเสียงของฟ่านฉี พวกเขาก็จะไม่ถูกรังเกียจมากขนาดนี้ และกลุ่มของฟ่านฉีในงานล่าวิญญาณ ก็จะไม่ล้มเหลวในการชักชวนศิษย์คนอื่นๆให้มาร่วมกลุ่มกับพวกเขา อีกทั้งพวกเขาก็จะไม่ได้รวมกลุ่มกับยอดฝีมือขั้นสีม่วงที่ซ่อนตัวอยู่ในสาขาย่อยด้วย สุดท้าย พวกเขาก็จะไม่เข้าไปเจอตอนที่นางพยายามฆ่าทหารของกองทัพรุ่ยหลินด้วย ถ้าพวกเขาไม่ปรากฏตัวขึ้นมา ทหารของกองทัพรุ่ยหลินก็จะถูกสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ฆ่าตายอย่างแน่นอน และจะไม่มีใครรู้เห็นเรื่องเหตุการณ์ในวันนั้นตลอดไป และที่สำคัญ นางก็จะยังคงเป็นศิษย์พี่หนิงที่ศิษย์คนอื่นๆเคารพนับถือต่อไป หนิงซินก็เลิกดิ้นรน นางยิ้มอย่างขมขื่นและพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิง เมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้ อาจารย์ใหญ่และรองอาจารย์ใหญ่มีอะไรจะพูดอีกไหม อูเสือเงยหน้าขึ้นถามหนิงรุ่ยกับฟ่านจิน ฟ่านจินก็หลับตาไม่พูดอะไร เขายังคงเจ็บปวดกับการทรยศของหนิงซิน ส่วนใบหน้าของหนิงรุ่ยก็มืดมน เขาก้าวออกมาพร้อมกับยกมือขึ้นและตบหน้าหนิงซินอย่างแรง นางลูกไม่รักดี ไม่คิดเลยว่า เจ้าจะทำเรื่องชั่วร้าย ไร้มนุษยธรรมเช่นนี้ อีกทั้งยังทรยศอกตัญญูขนาดนี้ด้วย ข้า หนิงรุ่ย ไม่มีลูกสาวที่น่ารังเกียจไร้ความละอายเช่นเจ้าอีกต่อไป หนิงรุ่ยใส่แรงไปมากในการตบนั้น มุมปากของหนิงซินก็มีเลือดสีแดงสดไหลออกมาจนถึงคาง รอยมือสีแดงเห็นได้อย่างชัดเจนบนใบหน้าของนาง และตบนั้นก็ได้ทำลายความหวังสุดท้ายของนางไปด้วย คุณหนูจิน ข้าหนิงรุ่ย เลี้ยงลูกมาไม่ดี ทำให้นางก่อเรื่องร้ายแรงเช่นนั้นกับคนของท่าน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หนิงซินไม่ใช่ลูกสาวของข้าอีกต่อไปแล้ว คุณหนูจินจัดการกับนางตามที่ท่านเห็นสมควรเถอะ หนิงรุ่ยเดินมายืนข้างหน้าอูเสวียและประกาศอย่างเคร่งขรึม อูเสวียก็หรี่ตาลงเล็กน้อย ขณะที่สังเกตการกระทำของหนิงรุ่ย แววตาของนางก็ทอประกายเย็นเยือกและรังเกียจอย่างถึงที่สุด ที่เขาแสดงออกมานั้น มันเป็นความพยายามที่คิดว่าจะได้เปรียบด้วยการยอมถอย ถ้าอูเสวียเป็นคนอื่น และได้เห็นท่าทีของหนิงรุ่ย รวมกับเห็นว่าหนิงซินต้องเจ็บปวดมากมายอย่างนั้น คนผู้นั้นก็คงใจอ่อน และตัดสินใจทำเพียงแค่ว่ากล่าวตักเตือนหนิงซินอย่างเข้มงวด และปล่อยนางไปพร้อมกับตบที่สะโพกสักที แต่ทว่าอูเสวียไม่เคยลงมือทำอะไรแบบคนปกติทั่วไป ได้ เมื่อรองอาจารย์ใหญ่พูดเช่นนั้น ข้าก็จะทำตามที่ท่านพูด มุมปากของอูเสวียก็โค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มชั่วร้าย หลงฉี ครับ จับกุมหนิงซิน ลงโทษนางตามกฎของกองทัพ อูเสวียสั่งการ และด้วยการสะบัดมือเพียงหนึ่งครั้ง นางก็โยนหนิงซินที่กลัวจนแทบบ้าไปให้กับหลงฉี หลงฉีก็รีบคว้าไหล่ของหนิงซินเอาไว้ และตอบอย่างหนักแน่นว่า ครับคุณหนู หัวใจของหนิงรุ่ยก็ดิ่งลงเหว เมื่อได้ยินคำพูดของอูเสวีย เขาตั้งใจจะพยายามอีกครั้งเพื่อช่วยหนิงซิน แต่เขาไม่คาดคิดเลยว่า อูเสวียจะตอบสนองแบบผิดชาวบ้านเช่นนี้ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่หกร้อยสี่ ตบหน้าครั้งที่เจ็ด ตอนที่สิบเอ็ด หนิงรุ่ยเล่นบทพ่อที่เหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจไปแล้วอย่างดี แต่อูเสวียก็ยังไม่ซาบซึ้งเลยแม้แต่น้อย จากนั้นหลงฉีก็สั่งการออกไป ทหารของกองทัพรุ่ยหลินสองนายก็ลงมาจากหลังม้าทันที และรีบเดินผ่านประตูของสำนักศึกษาเฟิงหัวเข้ามา ทหารทั้งสองคนถือไม้ยาวหกฟุตหนาสองนิ้วคนละอันขณะที่เดินเข้ามา เมื่อเห็นทหารของกองทัพรุ่ยหลินทั้งสองคน หนิงรุ่ยก็รู้สึกราวกับว่าโลกดูมืดมิดไปหมดพร้อมกับสังหรณ์ร้ายในใจ ตามกฎกองทัพของเราให้ลงโทษด้วยการเฆี่ยนด้วยแส้สามสิบครั้ง และโบยด้วยไม้หนึ่งร้อยครั้ง หลงฉีพูดอย่างเฉยชา อะฮะ เฆี่ยนสามสิบครั้ง โบยหนึ่งร้อยครั้ง เมื่อเหล่าศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวทุกคนได้ฟังจำนวนโทษพวกนั้นแล้ว พวกเขาก็หันไปมองทหารตัวใหญ่ล่ำบึกทั้งสองของกองทัพรุ่ยหลิน และรู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาทันที ด้วยร่างกายอันบอบบางของหญิงสาว หนิงซินไม่น่าจะทนความเจ็บปวดทรมานได้ แค่การลงโทษอย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถเอาชีวิตนางไปได้แล้ว ไม่ ไม่นะ ไม่ หนิงซินตัวสั่นราวกับใบไม้ต้องลม นางมองทหารสองนายที่ใกล้เข้ามา ไม้พายอันใหญ่และหนักนั้นทำให้ความเย็นวาบไปทั้งหลังของนาง นางคิดว่าต่อให้นางต้องตายเพราะความผิดที่นางก่อ มันก็จะเป็นการฆ่าอย่างสะอาดหมดจดด้วยดาบ นางไม่เคยคิดเลยว่าอูเสวียนไม่มีความคิดที่จะปล่อยให้นางตายไปอย่างง่ายดายนัก มือของหลงฉีนั้นก็ราวกับคีมเหล็กที่จับไหล่หนิงซินเอาไว้แน่น เพื่อไม่ให้นางดิ้นรนได้ ไม่ว่าจะรีดเค้นพลังที่มีออกมาทุกหยาดหยดแล้วก็ตาม หนิงซินไม่สามารถเคลื่อนที่ห่างออกไปได้แม้แต่นิ้วเดียว พละกำลังที่กดไหล่นางเอาไว้ทำให้หนิงซินไม่สามารถขัดขืนได้ นางถูกกดลงกับพื้น ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว ในที่นี้เต็มไปด้วยศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัว ทุกคนต่างก็มองดูสภาพอันน่าอัปยศอดสูของนาง เริ่ม หลงฉีตะโกน ทหารที่แข็งแรงมีร่างกายกำยำสองนายที่ยืนอยู่คนละด้านของหนิงซิน ก็ยกไม้พายของพวกเขาขึ้นมา และฟาดมันลงอย่างไม่ปราณี ไม้พายกระแทกลงมาที่เนื้อเกิดเสียงดังชัดเจนแหวกอากาศ เสียงนั้นทำให้ผู้เยาว์ทุกคนพากันหวาดกลัวและอดที่จะตัวสั่นไม่ได้ แค่การตีครั้งแรกก็ทำให้หนิงซินเจ็บปวดแทบทนไม่ไหวแล้ว ใบหน้าของนางมีเลือดไหลออกมา และมีน้ำตาไหลอาบแก้ม แน่นอนว่าทหารจากกองทัพรุ่ยหลินนั้นไม่แสดงความปราณีและไม่ยั้งมือแม้แต่น้อย ไม้พายเหวี่ยงขึ้นลงสลับกันกระแทกลงบนร่างของหนิงซิน ฟาดไปแค่ไม่กี่ทีเท่านั้น สะโพกของหนิงซินก็มีเลือดออก เลือดสีแดงสดซึมออกมาเปื้อนเสื้อผ้า ร่างของนางกระตุกด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรง นางกัดฟันสองมือไขว่คว้าอากาศพยายามดิ้นรนเพื่อหลบหนี หลงฉีก็ก้มลงกดไหล่หนิงซินเอาไว้อย่างแน่นหนา ไม่เปิดโอกาสให้นางดิ้นรนได้อย่างอิสระ ไม้พายหนาหนักที่ยกขึ้นลงก็เปื้อนเลือดสีแดง หยดเลือดสาดไปรอบๆทหารทั้งสอง พื้นหินอ่อนสีขาวของสำนักศึกษาเฟิงหัว ปรากฏจุดสีแดงขึ้น และไม่นาน ดอกไม้สีแดงนั้นก็เบ่งบานอยู่บนพื้นหินอ่อนดูน่าสะพรึงกลัว หนิงซินไม่เหลือเรี่ยวแรงพอแม้แต่จะร้องคราง นางขบกรามแน่นเลือดไหลซึมออกมาที่มุมปาก และหยดลงบนพื้นเบื้องล่าง ดวงตาของนางเป็นสีแดงเลือด และภายใต้ความบ้าคลั่งทั้งหมด นางยังสามารถเห็นใบหน้ามากมายรอบตัวนาง อย่ามองข้า อย่าอย่ามองข้า ทำไมต้องทรมานข้าเช่นนี้ด้วย ทำไมต้องทำให้ข้าอยู่ในสภาพน่าสังเวชเพียงนี้ กระทั่งจะตาย ทำไมข้าถึงไม่สามารถตายไปในทันทีได้ ความเจ็บปวดอย่างที่สุดที่นางรู้สึกตรงร่างกายช่วงล่างนั้น ทำให้นางเหงื่อออกจนชุ่ม นางสามารถนึกภาพออกเลยว่า ตอนนี้นางดูน่าเวทนาและน่ารังเกียจมากแค่ไหน ตลอดเวลาที่ผ่านมา นางใส่ใจเรื่องภาพลักษณ์ของนางมากที่สุด แต่ทว่าในวันนี้ ต่อหน้าศิษย์ทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกทำลายไปจนหมดสิ้น ความเจ็บปวดรุนแรงและความอัปยศอดสูอย่างที่สุด ทำให้หนิงซินปรารถนาจะตายในทันที